ครับวันนี้ก็ได้รับ ข่าวจากทางท่านอาจารย์เด่นพงศ์นะว่าตอนนี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะได้ทำการ ออก Digital ไอ ดี ให้กับบุคลากรทุกคนนะในวันนี้นะครับ ซึ่งตัว Digital ไอ ดี ตัวนี้ เราจะสามารถใช้ ในการทำตัวลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะเป็นลายมือชื่อดิจิทัลของตัวเองนะครับ ได้นะครับ ก็แทนที่จะต้องไปเซ็นเอกสาร ก็จริงๆในกระดาษก็สามารถที่จะเซ็นเอกสารผ่านทางไฟล์ PDF ได้นะครับ
เราก็ลอง
ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัว
อันนี้เราลองสอบออนไลน์ค่ะ
ไฟล์ พี สิบสอง นะครับ จากเว็บไซต์ ไอ เค เค ยู นะครับ
ปกติเราก็ลองแต่ว่ามันเป็นข้อจำกัด
ทีนี้ การใช้งานเบื้องต้นนะง่ายๆนะครับ เราก็จะไปที่เว็บไซต์ตัว ไอ เค เค ยู ก่อนนะครับ แล้วในเว็บไซต์นี้มันก็จะมีเมนูเพิ่มเข้ามาใหม่คือ
จะเป็นเวลาคุณ
เมนู Digital ไอ ดี นะครับ
คุณก่อน
กดเข้าไปเลยนะครับ ในนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ Digital ไอ ดี ของเราได้นะครับ แต่ว่าจะดาวน์โหลดได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ผมลองดาวน์โหลด นะครับ ถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดไปแล้วมันจะขึ้น Error แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะได้ไฟล์มานะครับ ซึ่งผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ
เออ
ก็จะได้ไฟล์เป็น ไฟล์
เดี๋ยวเดี๋ยวที่
พี สิบสองนะครับ
ที่สอบเสร็จอะไรก่อนเพราะ
แบบนี้นะครับ
มันจะได้คนสอบไงที่
ทีนี้ไฟล์เนี่ยจะเวลาเปิดเนี่ยจะต้องใช้
อาจารย์ปริญญามันสอบแล้วก็ คนสอบ
password
เรากับความคนสอบ
นะครับซึ่งเราไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรู้นะครับ
จบ
เป็นความลับนะครับ การ ก่อนการใช้งานเราต้อง set up ตัว KKU Digital ไอ ดี เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้ระบบของเราเนี่ยรู้ รู้จักลายเซ็นดิจิทัลของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารตัวนี้เข้าไปนะครับ
คณบดีไปได้อยู่ใช่ไหมเขาไม่จับมือ
แล้วก็เปิดขึ้นมา ถ้าเราเปิดโดยใช้โคมเนี่ย มันจะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ จะเป็นแค่คู่มือแล้วก็ทำตามไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะต้องเปิดโดยใช้
น่าสนใจนะ
ตัว เราต้องเปิดเอกสารตัวนี้นะโดยใช้ Acrobat Reader นะครับ
ถ้าเวลาดูก่อน เวลา
ก็คือเปิดโดยใช้ Acrobat Reader
มาใช่ไหม
แบบนี้นะครับ เมื่อเปิดโดยใช้ Acrobat Reader ก็จะมีเมนูตัว Digital Panel นะครับ
ถ้างั้นเราลองส่งไฟล์ให้ทางเฟซดูก่อนเนาะถ้าไม่หาย
แล้วก็คลิกเข้าไป ก็จะเห็นลายเซ็นนะครับ เอกสารตัวนี้นะครับ คือจริงๆคืออยู่ตรงนี้ ก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คลิกขึ้นมาดู property นะครับ เราสามารถที่จะโชว์ตัว Certificate ในรายละเอียดนะครับ จะเห็นว่า เอกสารตัวนี้ที่เป็นไฟล์ PDF เนี่ยถูกเซ็นนะโดยท่าน รองอธิการบดีนะอาจารย์เด่นพงศ์นะครับมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถดูว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็จะดูลายเซ็นของ เอกสารนะจะเห็นว่าลายเซ็นนี้ ถูกรับรองนะโดยมหาวิทยาลัยนะครับตัวนี้นะครับ และมหาวิทยาลัยก็ถูกรับรองโดย ไทย University Consortium นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้อง add ตัว Thai University Consortium เข้าไปที่ Touch Certificate ก่อนนะครับ ก็ add เข้าไปตรงนี้นะครับ กดเพื่อให้สามารถที่จะ Certificate เอกสารได้นะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ การที่เรา add Thai University Thai University Consortium เข้าไปนะครับ ก็คือเราเป็นการยอมรับว่า เราจะยอมรับ ใบรับ ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ของทุกคนที่ Thai University เป็นผู้ออกให้นะครับ ซึ่ง Thai University Consortium เนี่ยก็จะออกใบรับรองให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆทั้งประเทศนะครับ แล้วแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะไปออกใบรับรองให้กับ ให้กับบุคลากรทุกคนนะครับ ดังนั้นบุคลากรที่ได้ ตัว ตัว Digital ไอ ดี มาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ยืนยันตัวตนได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ว่าเป็นตัวจริงนะครับ ซึ่งลายเซ็นเนี้ย ก็จะอัปเดต จะมีอายุนะครับ ลายเซ็นที่มหาวิทยาลัยออกให้ตอนนี้จะมีอายุหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับ ซึ่งในปีหน้าก็ต้องออกก็ต้องเป็นไฟล์ใหม่อีกนะครับ โอเคพอเราพอเรา add ตัว Thai University เข้าไปแล้ว
หนูน้อยเหลือเวลาอีก
นะครับ ก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด validate นะ แบบนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า
สามสิบนาทีครับ
ลายเซ็นนี้ถูก approve แล้ว หรือถูก valid แล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเมื่อเราได้รับ ไฟล์ PDF จาก บุคคลอื่นนะครับที่มีการลงลายมือชื่อนะในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ถ้าเกิดว่าเป็นลายมือชื่อที่ถูกออกโดยมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะขึ้นตัวสีเขียวนี้นะครับ ก็แสดงว่าเป็น ลายเซ็นที่เป็นลายเซ็นจริงๆของคนนั้นนะครับ ซึ่งมีผลในทางกฎหมายนะครับ เหมือนกับการเซ็นจริงๆเลยในกระดาษนะครับ ทีนี้มาดูว่าถ้าเราต้องการจะเซ็นชื่อของเราบ้างนะครับ สมมติผมมีเอกสาร จากนักศึกษาบอกว่าให้อาจารย์ลงชื่อให้หน่อยนะครับเซ็นชื่อตรงนี้นะครับ การเซ็นชื่อเนี่ย ผมก็จะต้องไปที่เมนู Certificate ตรงนี้นะเพื่อจะลงลายเซ็นนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกที่ปุ่ม ลงลายเซ็นตรงนี้นะครับ Digitally Sign นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ ก็จะลงลายเซ็นตรงนี้นะตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ว่าบริเวณที่เราต้องการเซ็นชื่ออยู่ตรงไหนนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้าหน้าจอให้เราเลือก Digital Signature File ที่จะใช้ในการเซ็น อันนี้ผมเคย add เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคย add เนี่ย เราจะต้อง config new ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกไฟล์ แบบนี้นะครับ ไปเอาไฟล์ที่เราได้รับมานะครับ ได้รับมาจาก มหาวิทยาลัยคือตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดมาได้นะครับ ก็ add เข้ามานะครับ add เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ใส่ password ซึ่ง password เนี่ยก็เอามาจากเว็บไซต์นี้นะครับ Copy มา แล้วก็ มาใส่ password ก็แปะลงไปตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากได้ได้ตัวไฟล์ Digital ไอ ดี ไฟล์มาแล้วนะเราก็กด continue ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างลายเซ็นนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยสร้างเลยก็จะมีหน้าจอประมาณนี้นะครับ เราก็ควรจะสร้างลายเซ็นให้มันดูดีนิดนึงนะครับสมมติผมจะสร้างลายเซ็นก็กด create นะ ลายเซ็นเนี้ยสามารถที่จะใช้การวาดเอาหรือว่า นะครับวาดเอาแบบนี้หรือจะใช้จากรูปภาพนะครับก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาดเอาแบบง่ายๆนะครับ วาดปึ๊บนะครับมั่วๆไปก่อน เรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องเอาโลโก้เลยนะครับก็กด save มานี้ก็ save นะครับ พอ save เรียบร้อยอ่าเราก็จะลงชื่อนะครับ ทุกครั้งที่เราจะลงลายเซ็นเนี่ยจะต้อง ใส่ password เสมอนะครับ อันนี้เป็นความปลอดภัยนะครับ ว่าจะไม่มีใครสามารถที่จะเอาลายเซ็นของเราไปใช้ได้นะครับ ก็กดลงลายเซ็น พอลงลายเซ็นปุ๊บมันก็จะให้ save ลงไปในชื่อใหม่นะครับ ผมก็ save มีแล้วโอเคก็ save ทับเลยก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีลายเซ็นผมปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ลายเซ็นนี้ ก็จะไม่สามารถถูกแก้ไขได้นะครับ ไฟล์นี้ก็คือไฟล์ที่ถูกเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เรา เรารับไฟล์มานะครับ เราลองรับไฟล์มา แล้วเราเปิด ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีไอคอนขึ้นมาตรงนี้เขียวๆขึ้นมาบอกว่าอันเนี้ยเอกสารเนี้ย ถูกเซ็นแล้วนะครับ โดยใครนะครับก็คลิกเข้าไปดูนะครับถูกเซ็นโดย Wachirawut Thamviset นะครับแบบนี้เป็นสีเขียว เป็นสีเขียวแสดงว่า approve แล้วนะครับคือเป็น valid แล้วนะครับ เป็นไปเป็นลายเซ็นที่ถูกต้องจริงๆ ไม่ใช่ลายเซ็นปลอมนะครับ แบบนี้นะครับ นั้นต่อไปถ้าได้รับไฟล์มานะครับ เราเห็นสีเขียวตรงนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ตามกฎหมายเลยนะครับ ไม่จะไม่จะต้องไม่จำเป็นต้องเซ็นลงอะไรต่อไปแล้วนะครับ